โย่สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path และเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะครับท่านผู้ชมนะอ่านี่เป็นในส่วนของเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชมเออมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปวิธีการลงอะไรก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมทำสอนไปที่เรียบร้อยนะมาวันนี้เราจะมาเล่นโชว์ตึงสักหน่อยนะกันวันนี้เราจะมาเล่นแบบว่าเก็บ rank เก็บ rank เอ้ยไม่ใช่เก็บ rank อ่าทำภารกิจรายวันเฉยๆนะครับ rank ผมเก็บมาอยู่แล้วนะครับสำหรับเอ่อช่วงนี้นะครับเอ้า โกเติงโกเติงวู้ฮู้ มาดิมาดิเอาเว้ย โอ้ อันนี้ผมเอาหนวดขาวกับอ่ามีฮอกแล้วก็แชงคูสมานะทุกผู้ชมนะพี่บอกว่าพี่โชว์โหดแน่ๆรอดูได้เลยของจริงของแช่ อื้อ โอ้ย เอออุ้ย นี่เนี่ยครับเป็นไงล่ะเอาดิ เอออือสงสัยไม่เคยโดนไม่เคยโดน มาว่ะมาว่ะ นี่นะครับสวย อันนี้ไม่รอดไอ้หนุ่ม โอ้โห นี่ครับสวยไม่รอดอันเนี้ย โดดอีกทีนึงปาด <laughs> โกโดดโกตึง เอาเว้ยเอาเว้ย เอาหน่อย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 สวย เอ้ยเอาดิ นี่ดินี่ดิสวยปาด ปาดสวยบากายาลีอือ อือเอาดิเอาดิ เออฟับฟับสวยครับนี่ครับสวยอือตาย แจก <laughs> เฮ้ยหนวดขาวแล้วเก็บสองเก็บสามไหมหรอวะ เอาดิ นี่ อืออะไรหรอโดนนี่แน่ อย่าลืมนะครับพี่นี่ระดับแข่งตัวแรง มาดิมาดิ อีซึคือนี่แน่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ <laughs> ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เออนี่เนี่ยอุ้ย อ้า เออสามีฮาระด้วยคนดูโคตรตึง เออ กำลังกระโดดเลยนะเมื่อกี้นี้ มาดิมาดิ สามีฮาดะสามีฮาดะสวย อุ้ย นี่ครับอุ้ย เงื้อโดนมันคืนแล้วคนดู เฮ้ยโหดอยู่นะโหดอยู่นะจินบีคนดู คาราเต้มนุษย์เงือกซะด้วย นี่เลยครับสวย โดน อะไรหรอโคใช่ไหน อ่ากดออกว่าแล้ว มามุกนี้ตลอดเลยคนดูเวลาสู้ไม่ได้เนี่ย เย่เอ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 ที่จริงอ่ะบิ๊กมัมก็โหดนะคนดูตัวบิ๊กมัมอ่ะ ผมก็ชอบเอาบิ๊กมัมมาลงอยู่นะบิ๊กมัมก็โหด <coughs> แต่มาเล่นนี่คือมาไล่เล่นเก็บตัวเฉยนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห สามตัวตึง สามตัวตึงสามตัวตึงสามตัวตึงเหรอเนี่ยโอ้ย เอาเรื่องจัด อือ ว้าว เอาเรื่อง Face of Forex นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โดนบากายาเล่ สับหนึ่งสับสองสับสาม สับสี่ เกิดตึงเกิดตึงอย่า อือเฮ้ย ไม่เจ็บได้ไงคนดูไม่เจ็บไม่จนเลยนะนี่เราเนี่ยฮะ โอ้โหโดนยิงบีมว่ะ อือ โอ้เอาเรื่องนะพี่นะเอาเรื่องนะพี่นะ เอาเรื่องนะพี่นะเฮ้ย เวสต์ฟอร์ โดดก่อนเลยครับสวย นี่เลยครับเอาไปดิ โอ้ยเรียบร้อยอือหือมันโยนอ่าแมกมามาทีเดียวตุยเลยนะนี่คนดู skill แม่งใช้ได้อยู่นะนี่ นี่เลยครับโดนเปิดก่อน ไหว เอาเว้ยมาดิ อย่างตึงอย่างตึงอุ้ย เอาดิ บุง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  มาดิครับมาดิครับ
勝負は預けよう。マネー。
สวย skill ไปก่อนอุ้ย นี่เลยครับสวยอุ้ยโอ้โหเตะไม่ล้มซะด้วยเอาเรื่องจัด เป็นงานนะเราอะเป็นงานนะเราอะเป็นงานนะเราอะโดนโคโวใช้ในไปซะ โคโวใช้ในไปซะ อือ นี่แน่ สวย เรียบร้อยครับวู้ฮู้ ได้อยู่ได้อยู่คนดู ยังได้ตรึงยังได้ตรึงอยู่ นี่นี่เอาดิ ยังรอยังตึงนี่แน่ ปั๊บ skill ก่อน นี่แน่
招いていない。
ปั๊บโอ้โหเรียบร้อยครับ เออ โอ้โหแรงโอ้แรงเกินแรงเกินมันแรงเกินไปแล้วนะ
息を
นี่ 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 บุ้ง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  ตัวเองสวยครับ
虫けらの顔など覚えちゃいない。
ถีบครับสวย เอาดิ อือ โอ้โหโคตรตึงอ่ะ มีฮอกเรานี่เป็นตัวที่แบบโหดจัดๆอยู่แล้วนะคนดูตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเป็นหนึ่งตัวที่โหดจัดอยู่แล้วนะครับ เออกดรัวๆแล้วคนดูบอกเลย ขอให้ได้เจอรัวๆ ตกะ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 ตัวเสียบายแต่สปอร์บเซม มาเว้ยมาเว้ย วู้ เอาดิเอาดิ นี่โอ้โหมันเพิ่งสุ่มใหม่ด้วยเพิ่งเพิ่งสุ่มใหม่เลยนี่คนดูควีนควีนอย่างนั้นเหรอ ควีนอย่างนั้นเหรอ นี่แน่นี่แน่อุ้ยมันหลุดหลุดอย่างนี้ก็ตายเลยครับ หลุดอย่างนี้ก็แตกเลยครับเออ เออนี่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 หลุดอย่างนี้หลุดอย่างนี้ก็ล่วงเลยครับตุย นี่แน่ รีบจบเลยดิ มันเอามันเอาไอ้นี่มาด้วยไอ้อุนติกับชิกินะไอ้ชิกินี่เป็นตัวหนึ่งที่ ที่ผมไม่อยากอยากได้ไว้นะท่านผู้ชมนะ ชิกินี่เป็นตัวที่อยากได้ไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมแบบเสียดายสุ่มไม่ทันนะครับ สับหนึ่งสับสองสับสามสวยนี่ แบม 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 วู้ฮู้ เอาเว้ยเว้ยเออกำปั้นสวย นี่เนี่ย นี่เนี่ย อย่าบาไกยเลยเรียบร้อยครับ
俺を倒せると思ってやがる。
เอาเว้ยเอาเว้ย very good โดดใส่ก่อนเลย ของจริงของเท สวย ปั๊บนี่นี่ นี่ อือเออ โดนครับบากายโร เอาหน่อยเอาหน่อยเออนี่โอ้โหโหดจัด คนดูพี่บอกเลยโหดเกิน โหดเกินปุยมุ้ย เอาละมาต่อครับ แต่ผมมาเล่นเก็บ สกอร์นะท่านผู้ชมนะแบบก่อนที่มันจะรีรีวันอาทิตย์นะครับภารกิจรายสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆมันมีแบบเนื้อเรื่องก็มีให้เล่นนะท่านผู้ชมนะเออไปเล่นเนื้อเรื่องก็ได้ โอ้รอบนี้เจอตึงยิ่งแหละ อืมเอาไอ้นี่มาด้วยเลลี่เลลี่ จิกกี้นี่ก็โหดนะผมพูดเลยถ้าเจอถ้าเจอคนเล่นเป็นนะแต่ไม่รู้ว่ามัน nerf หรือยังนะครับมันเป็นตัวที่แบบผมไม่อยากเจอ อือสวยครับนี่ นี่เนี่ย หนึ่งสองสาม สี่ เอาเว้ยเอาเว้ย อือ สวยครับ นี่โอ้โหย เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ลุงเลลี่แกบิงโอ้โห combo เดียวคนดูเลือดหายหมดเลย นี่ครับสวย โอ้ยกูระเบื่อจริง skill แกนี่เนาะ กูเซ็งจัดเลยคนอื้อ มาก่อนดิ นี่สวยครับ โอ้โหตายแล้วเนี่ย คนดูชุดนี้ไม่น่ารอด แหม skill มันโหด skill มันโหด เหมือนเหมือนเหมือนปรับใหม่แน่ๆเลยนะคนดูอย่างเงี้ย อือ โอ้โหปรับใหม่ชัวร์ร้อยเปอร์ ไม่อย่างแรง ติดเคาน์เตอร์ดีเลยนะลีลี่เป็นตัวหนึ่งที่แบบมันอยู่ที่มือฝีมือคนเล่นด้วยนะคนดูผมว่า อะไรหรอ โดนโคชัยใน เอาดิ แตก เออไม่แตกด้วยเว้ย นี่โอ้โหน่าจะเตะโดนนะเมื่อกี้นี้ถ้าโดนนี่จบแล้วนะอืมแท็กซี่ผมไม่โดนนะเสียเลือดฟรีนะอย่างงี้ เนี่ยเสียเลือดฟรีนะนี่คนดู โอ้โหเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงกูงง เป็นไปได้ยังไง เวอร์เวอร์จัดเลย โดนนะตายแล้วรอบนี้ ตายไปเถอะจริงๆลุง ช่วยจบเกมให้ผมที บากอะ มาเว้ย แหวง อือถีบหน่อย skill นี่ติดตัวแดงเนี่ยพวก skill นี้เนี่ยผมเข้ายากนะคุณดูผมพูดเลย ยากที่จะชนะนาง สวยอุ้ย สวยนี่แน่โดน มีอะไรใส่ไปให้หมดครับคนดู นี่เด้นี่เด้สวยโดนครับ ล่ำเลยเด้ ตัวเดียวก็เฟี้ยวได้เว้ย เอ้ย อุ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับโดนจับ นี่เนี่ยครับสวย เฮ้ย โอ้ กูจะรู้เลย วืดได้ไงวะคนดูเนี่ย วืดวืดหลายรอบมากเลยนะผมบอกเลย นี่เลยครับ โอ้โหโดนอันตีเลย <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะการสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะงี้ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายเด้อวู้ฮู้ โคตรมันโคตรอันตรายเลยครับพี่